สวัสดีครับ ผมดรสมภพถมโพนะครับ เป็น ซี อี โอ ของบริษัท K2 GrapheneX ครับ ผลงานในปีนี้ก็คือเป็นตัว Cooling System ในระบบ เอ ไอ ตัวที่ใช้ระบายความร้อนในตัวคอมพิวเตอร์ครับที่ใช้ประมวลผล ผลงานตัวนี้ก็คือใช้สมบัติของตัวกราฟีนในการช่วยระบายความร้อนที่เกิดจากการประมวลผลของ เอ ไอ ณ ตอนนี้ก็คือที่ใช้ก็คือเราใช้ในตัวแบตเตอรี่ด้วยนะครับ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการนำไฟฟ้า แล้วอันถัดมาก็คือตัวระบายความร้อนในระบบ เอ ไอ เนี่ยครับ จุดเด่นของผลงานในปีนี้ก็คือว่าเราใช้ DeepTech Technology ก็คือตัว Graphene oxide quantum dot ที่เราพัฒนาขึ้นมาจากตัวกราฟีนของเราครับ ในงานในปีนี้ที่เราได้ไปนะครับก็ได้พบกับนักลงทุนหรือผู้สนใจในงานวิจัยที่ทางสจลได้นำไปแสดงในงาน ซี อี เอส สองพันยี่สิบห้า นะครับ ทำให้เราเห็นโอกาสทางธุรกิจแล้วก็ได้พบกับนักลงทุนที่สนใจในนวัตกรรมที่เราไปแสดงครับ feedback ที่ได้รับก็คือว่าเขารู้สึกประหลาดใจที่ได้เห็น pavilion ของประเทศไทยนะครับ แล้วก็เห็นว่าเมืองไทยยังมีนวัตกรรมที่น่าสนใจ แล้วก็มีแนวความคิดที่แปลกใหม่ไม่เหมือนกับที่อื่นนะครับ เราสามารถผลิตได้ในระดับอุตสาหกรรม ซึ่งพร้อมที่จะจัดจำหน่ายได้จริงครับ แล้วก็มีนักลงทุนสนใจที่จะเข้ามาร่วมความร่วมมือกับทางสจลเราด้วยครับ แล้วก็ทางบริษัทเราด้วยครับ สำหรับน้องๆที่สนใจที่จะเป็นสตาร์ทอัพภายใต้ของสจลเรานะครับ พยายามมุ่งเน้นที่ตลาดเป็นหลักครับว่าตลาดขาดในส่วนไหนหรือต้องการในส่วนไหนนะครับ ดังนั้นเราจึงเข้าไปแก้ปัญหาของผู้ประกอบการหรือตลาด แล้วก็พยายาม อย่า ท้อถอยครับ เพราะว่าทุกอย่างมีอุปสรรคมีปัญหาทุกอย่างครับ ขอให้เรามุ่งมั่นและตั้งใจจริงๆครับ